กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาแนะนำวิธีการเบิกค่าสงเคราะห์บุตรนะครับกรณีที่เราใช้สิทธิผู้ประกันตนฝ่ายชายซึ่งไม่ได้มีทะเบียนสมรสนะครับซึ่งอาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับหรือว่าเหตุผลทางธุรกิจก็ตามแต่ที่ทำให้ท่านไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเบิกค่าสงเคราะห์บุตรที่จะจ่ายให้600 บาทนะครับตั้งแต่บุตรแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีบริบูรณ์นั้นมีวิธีการยังไงพร้อมแล้วเรามาดูผ่านคลิปนี้กันครับสำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้นั้นมียังไงบ้างมาดูกันครับอย่างแรกนะครับต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 หรือ 39 นะครับ ข้อที่2นะครับท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนครับ ข้อที่ 3 ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นนะครับ ข้อ4ครับเขาจะเหมาจ่ายให้600 บาทต่อเดือนนะครับตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะครับซึ่งสามารถรับสิทธิ์สงเคราะห์บุตรได้ไม่เกิน 3 คนนะครับหมายถึงว่าเราสามารถมีลูกได้แค่เพียง 3 คนเท่านั้นที่จะรับสิทธิ์ในเรื่องของค่าสงเคราะห์บุตรตัวนี้นะครับหรือหากท่านใดมีเกินกว่า 3 คนก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในตัวนี้ไปนะครับหากสามีภรรยามีประกันสังคมทั้งคู่ให้ใช้สิทธิ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และสำหรับเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมเพื่อไปขอทำเรื่องเบิกเงินค่าสงเคราะห์บุตรมีดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกก็คือแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนหรือแบบสปส 2-01 นะครับที่ท่านสามารถหาดาวน์โหลดได้ผ่านทางเว็บไซต์หรือหากท่านใดไม่สะดวกนะครับก็สามารถติดต่อรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ใกล้บ้านได้นะครับจะมีเตรียมไว้ให้ที่สำนักงานนะครับ ข้อที่2นะครับสำเนาสูติบัตรบุตร1ชุดกรณีเป็นคู่แฝดนะครับให้นำสำเนาของสูติบัตรคู่แฝดไปด้วยซึ่งในกรณีนี้สามารถยื่นพร้อมกันได้เลยนะครับหากเป็นคู่แฝดก็จะได้รับคนละ600 บาทนะครับ2คนก็จะเท่ากับ 1,200 บาทต่อเดือนนะครับ ข้อที่3นะครับคือสำเนาทะเบียนรับรองบุตรหรือสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย1ชุดซึ่งการที่จะได้มาในเรื่องของสำเนาทะเบียนรับรองบุตรหรือคำพิพากษาเนี่ยก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดปลีกย่อยอีกค่อนข้างเยอะนะครับท่านก็สามารถที่จะทำการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปถัดไปผมจะทำคลิปมาบอกว่าการที่เราจะได้ในเรื่องของสำเนาคำพิพากษาของศาลให้เป็นคำสั่งโดยชอบนะครับโดยให้บุตรนั้นชอบด้วยกฎหมายเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนในการที่จะขอยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อที่4ครับ ก็จะเป็นสำเนาบัญชีเงินฝากของธนาคารประเภทออมทรัพย์ที่มีชื่อและนามสกุลตรงตามผู้ยื่นคำขอที่จะขอรับเงินโอนเข้าประจำในทุกๆเดือนนั่นเองครับ ตัวอย่างของธนาคารนะครับที่รับรองการโอนเงินนะครับมีดังต่อไปนี้ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย
ธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารทหารไทย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และ CIMB ไทยนะครับ ถ้าท่านมีอันไหนก็เลือกเอาแค่เพียง1ธนาคารเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนการยื่นกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเตรียมเอกสารทั้งหมดไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่และสาขาที่สะดวกใกล้บ้านนะครับ ในปัจจุบันยังไม่มีการรับยื่นออนไลน์นะครับ ข้อ2ครับเมื่อมีสิทธิ์แล้วจะต้องยื่นรับเรื่องภายใน2ปีนะครับ ก็หมายถึงว่าตั้งแต่ ลูกเกิดมานะครับ เราส่งสมทบครบแล้วนะครับ ท่านสามารถยื่นรับเงินได้ภายใน2ปีนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำผู้ประกันตนส่วนใหญ่ ถ้าสมมุติว่าเราคลอดบุตรแล้วออกจากโรงพยาบาลนะครับ มีความพร้อมเรื่องเอกสารก็ยื่นได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยที่เคยเจอส่วนใหญ่ก็คือจะปล่อยไว้นาน และมีการทำเอกสารสูญหายและต้องการทำการยื่นเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการติดตามเอกสารตามมา ต้องไปทำเอกสารชุดใหม่อีก ซึ่งค่อนข้างเสียเวลานะครับ ข้อ3ก็ สามารถเบิกพ้องค่าคลอดบุตรได้เลย
แต่ต้องเตรียมเอกสาร 2 ชุด
1ชุดสำหรับในเรื่องของค่าสงเคราะห์บุตรอีก1ชุดสำหรับเรื่องของค่าคลอดบุตรนั่นเองครับ ข้อ4นะครับหากไม่เห็นด้วยกับคำสั่งจ่ายผลประโยชน์ทดแทนก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งก็คือก่อนที่เขาจะมีการจ่ายเงินออกมาเขาจะมีหนังสือแจ้งไปทางที่อยู่ที่เราได้ให้ไว้นะครับเขาก็จะมีการบอกว่าเราจะได้รับผลประโยชน์เท่าไหร่หากท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งนะครับ ผมมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับหากท่านใดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็จะลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ